สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วกับเอื้อย Tutaphafan นั่งหันไปหันมาเพราะว่ากล้องตั้งกล้องไว้มันอัดเอง เอื้อยก็เลยปล่อยเลยเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็บ่ได้ตั้งใจเด้อค่ะ กำลังนั่งกินกาแฟอยู่ มา พี่กล้องเพิ่นเลยอยากอัด พี่กล้องอัด เฮาก็ปล่อยค่ะ ตามเป็นธรรมชาติ เบิ่งดูเอ้ย เบิ่งดูมันน่ะเบี้ยวอยู่ ย่านมันเบี้ยวเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง บ่เบี้ยวค่ะ บ่ปรับดอกค่ะ พอดีละกล้องกัน อากาศดีดีค่ะ เฮ้อเพื่อนๆ มีแต่ความสุขความโชคดีเนาะค่ะเนาะ มื้อใหม่ว่า เบิ่งอันพี่หมูน้อยค่ะ กับพี่ไก่ <laughs> หมูน้อยก็กำลังขี้ดื้อ เมื่อกี้นี่มาจอบเอื้อยอยู่อันนี่นะคะ นำมองทางเข้านี่ สามตัว ย่างไปหา เพราะว่าแล่นลักลี้คือเด็กน้อยนะคะ แล่นไปซะ เฮ้ย แล้วคือเจียกหัว <laughs> เฮ้ย ตุ๊กตา ก็บ่ติเนาะค่ะเนาะ เพิ่นยังใหม่อยู่ มื้อที่ 5 นี่ค่ะ มื้อนี้ 5 มื้อ อันแล่นลักลี้เลยค่ะ ยินมักลักลี้ มองฮ้องไปนำกันนั่น ไปซะเวินๆ สามตัววันนั้น <laughs> ก็เพลินดีนะคะ มาค่ะ กินกาแฟนำกันเนาะค่ะเนาะ เฮ้อเพื่อนๆ มีแต่ความมันสุขด้วยจ้ะเด้อ สุขภาพดีแข็งแรงกันทุกคน ผู้ใดเป็นไข้ก็เซาไวๆ ค่ะ อากาศดีปานนี้เนาะค่ะเนาะ แดดอุ่นๆ ลมเย็นๆ สดชื่นขนาดค่ะ เอื้อยก็มาฮอดเฮือนเมื่อกี้นะคะ มาแต่อันสวนเหนือบ้าน เอาดินเข้า แล้วพอดีอันอ้ายกับอ้ายเขยกับหลานชายกับแฟนเอื้อยตุ๊กตาก็เลยมาอันเอากอไผ่นะคะ ซุมไผ่ หน่อไม้สังไผ่ออก แล้วนำมาเอาอันกั้นเป็นแบบฮั้ว บ่ให้ดินพังไปหาที่นาเพิ่น มื้อนี้ก็แล้วดอกค่ะ อ้ายก็เฮ็ดอีก ปลูกอีก 70 ต้น กับหลานชายสองคน เธอเอ้ยละมาก่อน แฟนเอื้อยตุ๊กตาละมา มันฮ้อนเนาะค่ะเนาะ อ้ายก็เลยบอกว่าเมือก่อนโลด เมือก่อน เพิ่นบอกแฟนเอื้อย เพิ่นมาเพิ่นก็อาบน้ำนอนค่ะ เมื่อย มันฮ้อน เอื้อยก็มันเอาอาหารเที่ยงไปส่ง พากันกินข้าวเที่ยง เอื้อยก็กินนำเพิ่นเนาะค่ะ แต่ว่าเอื้อยกินพวกไส้กงไส้กรอก อันลูกชิ้นเสียก็เอื้อยซื้อมา หลานชายเพิ่นชอบกินก็เลยมาแบ่ง ซื้อมา 100 ก็ได้บักหลายเด้อค่ะ นึกว่าเพิ่นเฮอถุงผิด อันเพิ่นขายอยู่นำบ้านเนี่ยค่ะ ขายไม้ละ 5 บาท บัดนี้เอื้อยเลยเฮอเพิ่นเอาไม้อันออก เฮอเสื้อใส่ถุง บอกว่าเต็มถุง สองถุงค่ะ ใส่เฮอหั่น เอื้อยก็เลยบอกว่าอันคนงามว่าอัน พี่สั่งอันแค่ 100 มันคือได้หลายแท้ เอ้ยว่ามันได้หลาย เอ้ยตุ๊กตาว่า มันคือได้หลายแท้ บ่แม่นโตเธอถุงผิดบ่วะ บ่ผิดจ้า ว่าหนูอันเฮออันหนึ่ง พวกเอ้ยสั่งอันหนึ่งอัน 80 เนาะค่ะเนาะ อันหนึ่งอัน 20 20 บาทนี่ของเอ้ย เพราะเอ้ยกินเยอะบ่ได้ อัน 80 แล้วเฮอหลานสายถุงปักใหญ่ก็สองถุง อันบ่ผิดจ้า ว่า เอาบ่ผิดก็บ่เป็น แต่แน่ใจ แน่ใจ แน่ใจค่ะ เพิ่นว่า เอ้ยก็ถามเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเอ้ยว่า เอ้า มันคือได้หลายแท้วะ ทั้งผักทั้งน้ำจิ้มเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเอาเฮอนะคะ แซ่บค่ะ เอ้ยก็กิน กินบ่หมดซ้ำ ก็เลยหลานชายเพิ่นชอบกิน ของพวกนี้เพิ่นชอบ อันก็บ่ติแล้วค่ะเนาะ คนเกิดอยู่กรุงเทพฯ ว่างั้นเถอะปะ อาหารก็กินแปลกแหวกแนวจากอันอาหารท้องถิ่นเนาะค่ะเนาะ อาหารท้องถิ่นว่ามันกินได้อยู่ แต่ว่ากินบ่มักซี้นะคะ ก็เลยเข้าใจเพิ่นอยู่ ก็เลยอันซื้อเมือเพิ่น เอ้ยนึกว่ามันน่ะบ่ได้เยอะขนาดนี้เนาะค่ะเนาะ สองถุงบักใหญ่หนึ่งค่ะ ตกใจก็ว่า เออ อันนี้มันหลายโพดซะบ่ ว่าคิดนำใจ ก็เลยอันซื้อมาของอันอ้ายกับอ้ายเขย อันซื้อลาบขม ลาบดิบกับลาบสุกค่ะมา แล้วก็ต้มแซ่บมาให้เพิ่นกิน เออ กินแซ่บค่ะ กินสามคนมัน แฟนเอ้ยเพิ่นเอ็ดข้าวผัดไปเพิ่นกิน เพิ่นบ่กินเนาะค่ะ แฟนเอ้ย เพิ่นก็บอกเฮาบ่กินนำเด้ เพิ่นว่าหั่น เอ้ยก็เลยเอ็ดข้าวผัด อันข้าวผัดเนื้อไปเพิ่น แซ่บ ใส่แตง ใส่อันผักกับเนาะค่ะเนาะ ใส่แตง ใส่มะเขือเทศ ตามสไตล์เอ้ยก็กินหมดกระปุกบักใหญ่กับแฟนเอ้ยก็ได้ แต่ว่าเมื่อย <laughs> เมื่อยอันมันฮ้อนน่ะนะคะ ตอนเอ้ยไปเพิ่นว่าเอาข้าวกับข้าวไปส่ง อันนั่งอยู่นำรถซาเล้ง อันอ้ายอันเซาอยู่มา คนนึงโตใหญ่เนาะค่ะเนาะ มันว่าฮ้อนๆ สะคึดมันคึดแต่อีตน <laughs> แต่ว่าอยากไปเอ็ดค่ะ อยากไปซ่อย เพิ่นกะ มื้อนี้ก็มื้อที่สอง มื้อวานนี้ก็ไปหมดมื้อเด้อค่ะ ไปกับอ้ายกับหลานชายกับอ้ายเขยหั้น เอ้ยก็เอาข้าวไปส่งเพิ่นคือกันมื้อวานนี้ มื้อนี้เลยอ้ายเลยบอกว่า โอ้ เฮาอยากกินอันลาบขมเด้ เพราะว่า เอ้ยเลยไปซื้อ ร้านหนึ่งมันปิดค่ะ ก็เลยไปอีกร้านหนึ่ง มันเลยอยากเหิงอยู่ ไปอีกหน่อยหนึ่งว่างั้นเถอะ แซ่บก็กินบ่หมดซ้ำเด้อค่ะ กินบ่หมด เพิ่นเห็นว่าเพิ่นน่ะเอาไว้อันจวดเพิ่นสักหน่อย อัน เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานอยู่เนาะค่ะเนาะ กับหลานชาย ก็เลยซื้อกล่องไว้ให้เพิ่น ก็วิถีบ้านๆ ก็ช่วยกันทำงานบ้านเนาะค่ะเนาะ งานในครัวเรือน อ้ายเขยก็เมือไปฮับอันหลานสาวอยู่อันโรงเรียนค่ะ เพิ่นก็ได้ มื้ออื่นก็เพิ่นก็ มื้อนี้หยุดค่ะ ทุกคนหยุดเมื่อคืน เพราะว่าอันมื้อนี้อ้ายเขยไปตีไก่ ตีไก่มันเป็นงานเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อันตีไก่ก็ได้เงินว่างั้นเถอะปะ เพราะว่าอันเฮือนเพิ่นเลี้ยงไก่ตีค่ะ ขายไก่ตีโดยตรง เฮือนอ้ายเขยนี่ ตัวละหลายพันเด้อค่ะ ถ้าเพิ่นขายก็นะ คนก็มาติดต่อดีๆ เพราะว่าพ่อพันธุ์ดี เพิ่นบอก ไปตีคนมาซื้อไปอันทางไกลก็มาดีเด้อค่ะ เฮือนอ้ายเขย เฮือนเอื้อยของเอื้อยตุ๊กตานี่ เลี้ยงไก่ตีโดยตรงเลยค่ะ พันธุ์งาม โตอันสะอดสะองเลย ตีก็เก่ง อันนั้นมันเป็นธุรกิจเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ทำงาน มันก็เป็นอันรายได้อันสำหรับครอบครัวเพิ่นว่างั้นนะปะ แล้วก็วันเพิ่นก็มาซ่อยเด้อเอ้ยได้หลายมื้อแล้วค่ะ เพิ่นเอารถมาดุด มาดันดินเนาะค่ะเนาะ มาดันดินเฮอ แล้วก็มาอันมื้อนี้ก็มาซ่อยพังอัน ม้างอันสุมไผ่อันสองมื้อแล้วค่ะ เมื่อวานกับมื้อนี้ ก็มันพันฮ้อนนำเนาะค่ะ เมื่อวานนี้ก็ฮ้อนสามมื้อแล้วเด้อค่ะ บ่แม่นว่าสามมื้อแล้ว อันนี้สุมที่สามละ สุมที่สามนี่เอ็ดบ่หมดค่ะ เพราะว่ามันเป็นสุมใหญ่ เป็นสุมใหญ่แล้วย้านมันไปพาดสายไฟอันทางอันเทศบาลนะคะ ย้านเสียเงินหลายแล้วพากันเซา เพิ่นก็น่าเห็นอ้ายกับอ้ายเขยว่าเพิ่นน่ะตัดออก แล้วก็มีซ่อยกันดึงออกซี้ค่ะ หื้อมันโล่งไป อีกสุมหนึ่งมันเป็นสุมไม้สังไพรคือกัน แต่ว่าเพิ่นอยากตาย เพิ่นขึ้นแหนงซี้ค่ะ มันก็เลยบ่งาม ก็เลยเห็นว่าเพิ่นน่ะตัดไปเอ็ดคอกไก่ เพิ่นบอกเอื้อยดอก ทีแรกว่าน่ะพากันดุด แล้วเพิ่นน่ะบอกว่าดุดนี่มันยากซะบ่ เพิ่นว่า แล้วผมสินำมาตัด ตัดแล้วไปเอ็ดคอกไก่ ก็เลยดีคือกันค่ะ ก็ซ่อยกันตัดอีกนั่นล่ะค่ะ แล้วก็แล้วไป แล้วก็หลังจากนั้นก็น่ะเอารถดินเข้าอีก 50 รถค่ะ เอื้อยก็ได้ หื้อมันได้ระดับ เพราะว่ามันลุบเนาะค่ะเนาะ มันลุบลงหลายซี้ค่ะ หน้าดินกับทางถนนกับสวนมันบ่บาลานซ์กันค่ะ เข้าออกก็ยาก ถ้าบ่ทำมันอีโตนสวนเนาะค่ะเนาะ อีโตนที่ไฮ่ที่นาที่สวนเฮาว่างั้นเถอะ ก็เลยพากันเอ็ดค่ะ ซ่อยกันเอ็ด พอดีอาทิตย์ ถ้าว่าเอ็ดแล้วก็อาทิตย์ต่อไปก็รถดินมันเยอะอยู่เนาะค่ะเนาะ แถวบ้านเอื้อยนี่เพิ่นก็มาส่งเฮอค่ะ ก็ดีไป แล้วอ้ายเขยก็เป็นคนดันดินว่างั้นเถอะไป ดันดินไปอันเฮอทางหลังมันเป็นเอ็ดเป็นคันคูซี้ค่ะ เวลาน้ำมาแต่มันจั่งบ่ไปอันเซาะลงหลาย แล้วก็เพื่อต้นไผ่สังพงมันน่ะขึ้นเนาะค่ะเนาะ ต้นหน่อไม้สังไพรน่ะขึ้นว่างั้นเถอะค่ะ มันก็ขึ้นดอกค่ะ ปีเดียวมันก็ขึ้นแป๊บเดียว อันเอื้อยว่านี่หน่อไม้นี่ขนาดเหรอคะ เพราะมันเป็นดินใหม่นำที่เอามาเซอนำดินนะ เซอนำสวนนะคะ อ้ายก็เลยบอกว่า ขอมันน่ะได้ฮอดเอาเสื้อรถอันสองแถวพุ้นนี่ไปขาย ว่าหน่อไม้นี่มันหลายเด้อค่ะ เพราะยาว สวนมันก็ สวนก็บักใหญ่เนาะค่ะเนาะ สวนมันยาวทั้งยาว ทั้งหลังนี่ปลูกขึ้นหมดเลยค่ะ เต็ม เอ้ยว่าถ้ามันขึ้นนี่ก็เป็นสุมไผ่ที่ว่าหน่อซองสับลาบล่ะค่ะ เอ้ยว่านี่ เพราะว่าหน้าดินมันงามอยู่ซี้ค่ะ ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มาปีหน้ามันน่ะเป็นแบบเลยแม่นบ่ อ้ายเอ้ยตุ๊กตาบอกว่า อ้ายจั่งเอ็ดนั่น หน่อไม้ส้มกับหน่อไม้เผาไปทา